วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าแม้จะมีปัญหาอุปสรรคมีขั้นตอนต่างๆเพิ่มขึ้นและยังเป็นปัญหาถกเถียงกันอยู่ แต่พรรคของเราในฐานะผู้ที่ริเริ่มและติดตามเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาโดยตลอด ยังคงยืนยันที่จะดำเนินการในเรื่องการแสวงหาการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยต่อไป เมื่อวิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเราเห็นว่าเราจะดำเนินการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง เมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องเป็นไปตามหมวดสิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ดังนั้นจึง ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติในหมวดสิบห้า ในเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่อาจดำเนินการเป็นประการอื่นได้ โดยรัฐสภาพิจารณาเป็นสามวาระ แล้วต้องนำไปประชามติ ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปด สรุปก็หมายความว่าเราจำเป็นต้องเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหมวดสิบห้าเพิ่มว่าด้วยวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วหลังจากรัฐสภามีมติเป็นสามวาระ ก็ต้องไปถามประชามติตามมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปด ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สำหรับคำวินิจฉัยที่ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่อาจกระทำโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน แม้เราจะเห็นว่าอาจจะขัดต่อหลักการที่เคยพูดกันว่าประชาชนมีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ เมื่อคำวินิจฉัยออกมาเช่นนี้แล้ว เราก็ยังเห็นว่า อาจจะกระทำโดยการเลือกสสรโดยทางอ้อม อาจจะกระทำโดยรัฐสภามีมติแต่งตั้งสสร ไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงหรืออาจจะกระทำโดยรัฐสภามีมติตั้งกรรมาธิการของรัฐสภาก็ได้ ส่วนการจะกระทำโดยวิธีใด พรรคเพื่อไทยคิดว่าเราจะมีคณะทำงานไปคิดเรื่องนี้ไตร่ตรองให้รอบคอบและนำเสนอตอนเราเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสิบห้าต่อสภาในภายหลัง